สวัสดีกันตอนเย็นครับ ก็ วันนี้ เลิกงามยามดีนะ ก็ มาปล่อย แข้งกัน นะครับ มาปล่อยแข้งมาดูน่องกันนะน่อง นะ น่องสวยๆน่องสวยๆน่องใหญ่ๆทดสอบน่องกันครับ โอ้ยไม่ได้ปั่นจักรยานกี่วันแล้วนะ โอ้นานมากเลยครับ นับวันได้เลยครับเมื่อไหร่จะไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถือซะว่า วันนี้มาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันเนาะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันแต่ว่า บรรยากาศร้อนนะร้อนอบอ้าวเนาะ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะตกไหม ก็เส้นทางนี้นะเส้นทางนี้ก็ เส้นจาก วัด แม่เย็นนะวัดแม่เย็นดังทางวัดแม่เย็น เส้นหนึ่งศูนย์เก้าห้า มาวัดแม่ฮีนะครับเส้นหลังนะครับ ก็จะมีโป่งน้ำร้อนนะ ช่วงนี้ก็ปิดนะเพราะฝนตกสายลงเยอะ นะครับก็ปิดปรับปรุงนะครับ ฝนเยอะนะครับ คาเฟ่หลักๆแถวนี้ก็จะมี ปายพาโนรามา นะครับปายพาโนรามา ซันเซ็ตวิวนะครับ ทูฮัทคอฟฟี่ช็อป นะว่าหรือว่าแลนบิด แลนบิดสมัยก่อนนะฮะ แลนบิดบางครั้งใน map มันก็ไม่ อัปเดตนะ เป็นทูฮัทวิวพอยต์นะครับ ช่วงระยะเวลา สิบหกนาฬิกา ถึง เอ่อ อะไรนะ ถึง สิบเก้าหรือ ยี่สิบนาฬิกานะเป็นช่วงเวลาพีค คนเยอะนะครับ ปั่นไปก็เห็นบรรยากาศนะครับ ก็ น่าชื่นชมทีเดียวนะครับ แดดร้อนๆคาเฟ่หลักนักท่องเที่ยวก็ เริ่มเยอะนะครับเพราะว่าฝนหมด ก็เมื่อคืนก็หนาวนะอากาศหนาว เมื่อคืนก็อากาศหนาวพอสมควร ก็ปั่นกับเพื่อนรักนะฮะ อุลตร้าแมนนะฮะ อุลตร้าแมนเพื่อนรักแล้วก็ดูบรรยากาศนะ ท้องฟ้าสีครามแดด แจด แผดเผาเลยฮะแดดแผดเผาอะ แดดแผดเผา ก็ สวัสดีท่านผู้ ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ก็เรียบนี้บรรยากาศดีนะครับก็มีเห็นไหมครับป่าสัก เรียบข้างนะครับ บรรยากาศดีมาก สำหรับการออกกำลังกาย ออกซิเจนเต็มปอดเลยฮะ ทู โอ โอ ทู โอ ทู มาถึงตรงนี้ก็จะมีคาเฟ่ที่มันเปิดใหม่นะ ที่เปิดใหม่ตอนนี้ยังไม่เสร็จ ผมแวะเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นที่สูบกัญชา ชื่ออะไรเนี่ย The Green View นะ The Green View ก็ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม แท็กให้ดูนะ เดี๋ยวพาแวะให้ดูนะครับ แป๊บนึง ก็เป็นการ built-in ขึ้นมาใหม่เพื่อจะรองรับหน้า High Season ก็มีกล้องเห็นไหมครับ กล้องมีคาเมรา ก็วิวสวยพอสมควร ก็มองเห็น นะครับ ข้างล่างก็เป็นทุ่งอะไรนะ ทุ่งข้าว ทุ่งข้าวโพด ฝั่งนู้นก็เป็นแม่น้ำนะครับ ก็สามารถ visit ได้นะครับ ก็เป็น New Coffee Shop ที่กำลังจะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ออยู่เส้นนี้ละ เส้นแม่ฮีก็มีที่นั่งคุยกันนะ นั่งคุยกัน สูบกัญชงกัญชานะ ผมว่าโอเคเลยฮะวิวนี้ Green View นะครับจำไว้นะ Green View อาจจะยังไม่มี book in ในแผนที่ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ก็เลยตรงหน้าไปอีกก็จะเป็น อ่า coffee shop ชื่อว่า ปายพาโนรามาวิว นะก่อนจะถึงทูฮัทก็เลี้ยวลง ดอยนิดนึงนะครับ ก็เห็นละ ก็ปั่นไปนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ นะครับอ๋อเห็นไหม พื้นที่เกษตรกรปายเป็นเมืองที่เงียบสงบครับ ก็ มาท่องเที่ยวตั้งแต่กัญชาเสรีนี่ก็ ประชาชนท่องเที่ยวมากขึ้น ก็ถือว่ามากขึ้นนะครับ ตั้งแต่สมัยโควิดนะผ่านไปนะ บรรยากาศโอเคเลยแหละ นะสำหรับผู้ชอบ การออกกำลังกาย อาจจะเป็นปั่นจักรยานวิ่งนะ เส้นทางวิ่งที่เรา เขาวิ่งก็เป็นเส้นหนึ่งศูนย์เก้าห้า เลียบค่ายทหาร ลงมาเส้นเลี่ยงเมืองปายนะครับ ก็มีประชาชนผู้ให้ความสนใจในเรื่องสุขภาพเยอะแยะนะ มาวิ่งช่วงเย็นบรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ นะฮะเห็นไหมครับ โอ้ยเดียวถามมากเลย นักท่องเที่ยวช่วงนี้ก็ ออกเดินทางไปดูพระอาทิตย์ตก นะพระอาทิตย์ตก ก็ไปที่ไหนกันบ้าง ก็มีกองแลนนะ จากกองแลนนะ จากกองแลน ปายแคนยอนหรือว่ากองแลนนะ ก็มี coffee shop ที่จะมีการสูบกัญชงกัญชาเยอะแยะมากมายเลย ฮะ เห็นว่า นักท่องเที่ยวก็ขี่ รถขี่ลา แต่ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะมาก็ เป็น first first time ในการขับขี่นะ Life for the first time ขับขี่ก็ ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงนะ บางท่านก็แขนหักขาหัก มาไม่ถึงปลายก็มีนะ แต่ว่า ในการเดินทางของแต่ละท่านก็ สร้างความคุ้นเคยนะ แล้วก็ สร้างประสบการณ์ที่มันดีนะ ก็เส้นทางนี้ผมปั่นประจำนะ ทางหลวงชนบท แม่ฮีปายปายแม่ฮีนะ เลียบ ถนนปายแม่ฮี วัดแม่ฮีออก หรือว่าท่านชอบชมทุ่งนะ ชอบบรรยากาศในทุ่งนา ก็ไปชมได้ ปั่นไปชมได้นะครับ ก็ตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะ แดดร่มลมตก ก็ ออกจากพื้นที่ safe zone กันนะ ก็มาเที่ยวท่องไพร ท่องป่ากันแต่ว่า ป่าที่นี่ยุงก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ต้องพกยากันยุงมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์ฉีดนะ ยากันยุงหรือว่าเสื้อแขนยาว ที่ป้องกัน การระบาดของไข้เลือดออกนะ เห็นไหมฮะ จุดนี้ถ้าลงไปก็เป็นปายนะ ปายซันเซ็ตบาร์นะ ปายซันเซ็ตบาร์ลงไปข้างล่างนู่น วิวก็ จะใกล้ๆกับ ทูฮัทนะครับ ผมปั่นทุกวันผมจะแวะทูฮัททุกวันนะ ปั่นมาแล้วก็ พักกินน้ำสักอึกสองอึกเนาะ ปั่นมาระยะทางก็ประมาณ ถ้าปั่นอ้อมจริงๆก็ สามสิบนิดๆนะ สามสิบกิโลนิดๆนะปั่นมานะ ความสุขมันก็เกิดขึ้นได้แบบนี้แหละครับ เนาะ ความสุขของใครของมันนะ สมหุ่นของท่านความสุขของผมก็คือ ออกกำลังกายทุกวัน อาจจะมีการว่ายน้ำเล่นน้ำนะ หรือว่าเข้าบาร์ เข้าไป dancing วิวนี้ก็จะเห็นพระอาทิตย์นะเห็นไหมครับ ข้าวโพดก็เริ่ม ออกฝักนะข้าวโพดเริ่มออกฝักแล้วก็จะทำการเก็บเกี่ยวกันไม่ ในเร็ววันนี้นะครับบางท่านก็ เก็บไปทั้งต้น วิวนี้ก็จะเห็นเห็นไหมฮะภูเขา อ๋อเลียบป่าข้าวโพดโอ้โห สุดยอดเลยฮะ ขวามือก็จะเป็น Two Hut Coffee Shop นะ Two Hut T W O Two Hut Two Hut ก็เป็น วิวที่นักท่องเที่ยว visit แล้วก็ book in นะครับเดี๋ยวเราแวะไปแป๊บหนึ่ง นะ เข้าไปดู Two Hut นะฮะ Two Hut Two แปลว่าสองนะ Hut แปลว่าหมวก หรือว่า hat หมวกนะหมวกเห็นไหมฮะ เห็น อะไรนะ เห็น hat สอง hat นะฮะ เห็นไหม hat hat หมวกก็ view sunset ก็มี many many people visit in there and it too hot welcome to ก็ให้เกียรติสถานที่นะ ไม่พกของกินมานะ ก็เข้ามาซื้อมาสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู ก็อย่าพกอะไรมากินนะ เห็นไหมครับ ก็ให้เกียรติผู้ประกอบการนะครับ เพื่อจะรักษาให้มันอยู่ยงคงกระพันกฎข้อห้ามก็มีแค่นี้แหละ เห็นไหมห้ามนำ being inside food in inside นะครับ ก็ this carry on there ก็ให้เกียรติกันนะ You don't bring inside นะ and drink many food in the car. Thank you so much.
I, I know, I know.
Yeah, thank you so much. ก็เก็บอาหารการกินไว้ข้างนอกนะ ก็ให้เกียรติผู้ประกอบการเนาะ <laughs> เพราะว่าผู้ประกอบการก็มีต้นทุนในการผลิตนะครับ ไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ ก็ตรงไหนที่ให้กินได้ก็ได้นะครับ นี่นะชิงช้านี่นะครับ โอ้น่าอยู่เลย บลิงเลยครับ ลองนั่งดูนะครับกวยเปดูไปนี่แหละโอ้โหบรรยากาศเห็นไหมฮะ ชิงชิงเลย อันนี้ Two Hut นะครับสอง hut นะ เป็น coffee shop ที่ได้รับความนิยมที่สุดในปายนะ ในช่วงระยะเวลาที่ sunset นะ ก็จะมีอาหารการกินมีเครื่องดื่มก็อย่าพกเข้ามานะครับ ขอความเห็นใจนะ ขอความเห็นใจอย่าพกเข้ามานะครับ ก็สามารถ blink ดูสถานที่ดัสเวนะ เดี๋ยวซูมให้ดู สวัสดีสมเกียรติ สมเกียรติสวัสดีครับ
Where have you been today?
Yeah, nothing. I bicycle.
Been in the waterfall.
Ah, more than four yesterday and today and about four bicycle. I go on canyon and claim, claim, claim.
Yeah, I see.
Yeah, you go. You go with me.
I need your line.
<laughs>
I need your line to talk to you.
Yeah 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 No, I go canyon at this side. Let's go there.
Oh, so
เคลมเคลมเกมสวยมาก วันนี้สวยมาก Many sun.
I need your line.
Yeah, bye.
Next time, next time.
Next time, bye. Enjoy, enjoy.
I gonna eat.
Yeah, ขอให้มีความสุขสมคิด ขอให้มีความสุข
Come, come, come.
เออ you have the happy happy and this go now. Bye. ก็เข้ามาดูนะครับ ก็เจอเพื่อนๆ from ศรีสะเกษ from ศรีสะเกษศรีสะเกษ mix อิสราเอลนะครับศรีสะเกษ mix อิสราเอลเนาะพูดไทยได้นิดนึง มาจากศรีสะเกษก็ช่วงค่ำๆก็จะรถจอดเต็มลานนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เราไปดูเส้นทางที่เราจะปั่นกันต่อนะ ขออนุญาต ขออนุญาตวางกล้องไว้ก่อนนะครับขออนุญาตวางกล้องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเอาใส่หมวกแป๊บหนึ่งให้ได้ ครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยครับ Let's go ไปเลย กินน้ำกินท่าเรียบร้อยละก็พักผ่อนนะ ก็แขกนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาละเออโอเค ไปต่อเลยครับ ก็ยังยังไม่มีตังค์ซื้อโดรนนะ ก็ช่วงนี้ก็เอาแบบมือโดรนเอานะครับ ก็ใช้ไม้กล้องไม้ใช้ไม้ไผ่เอาเนาะคีบขึ้นไปก็ทำเป็นที่ยืนที่นั่งว่าก็ว่ากันไปถ่ายรูปเนาะก็มีวิดีโอ ก็นักท่องเที่ยวก็แวะที่นี่เยอะแยะมากมายเลยฮะ Link inside เลยครับอ่ะ yeah turn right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  ก็เยอะแยะเลยฮะแทงมาเลยฮะ เยอะแยะเลย อ่ะ this go now อ่าก็เราไปต่อนะครับ ต่อไปก็จะลงไปที่เส้น ถนน เส้น น้ำร้อนนะน้ำร้อน น้ำร้อนก็ผมก็เห็นไหมมือเดียวนะ เห็นไหมครับ อ้ออีกมือหนึ่งก็ถือมือถือนะครับ ก็กลัวตกเหมือนกัน ในบริเวณนี้ก็ มี อาหารการกินเห็นไหมครับอันนั้นหน่อไม้โอ้แกงหน่อไม้แล้วนะ เอาลำลำเด้อลำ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  <laughs> แกงหน่อไม้มาตัดหน่อไม้แกงเมื่อคืนนี้ โอ้ย ก็ คงจะไม่ได้ ไปไหนต่อครับ อ่ามี คนไข้พอดีนะ ก็ต้องวกรถกลับละเดี๋ยวไปถึงโป่งน้ำร้อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ก็ปั่นมานิดนึงนะเดี๋ยวปั่นกลับละ นะครับ ต่อเลยนี้ไปก็จะเป็นบ้านต้นไม้ซึ่งก็ปิดไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นโป่งน้ำร้อน ก็เป็น ช้างนะช้าง ช้างปางช้างนะ เป็นทวินแคมป์นะ ก็ การปั่นในวันนี้ก็คงจะ พาทุกท่านไปปายแคนยอนไม่ได้นะครับพอดีมีภารกิจ เนาะมีคนไข้เข้ามาพอดีนะฮะ ก็ เดี๋ยวปั่นกลับครับเดี๋ยวปั่นกลับแล้วก็พาไปดูบ้านต้นไม้ซึ่งปิดกิจการไปแล้วนะครับ อ่าอีกนิดนึงนะครับอีกนิดหนึ่ง พาไปปั่นดูบ้านต้นไม้นิดเดียวอ่านี่ฮะเป็นบ้านต้นไม้ Tree Forest นะครับ Tree Forest ก็ปิด กิจการตั้งแต่โควิดเข้ามานะโควิด attack ก็ปิดไปตาม กาลเวลานะครับ นะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็วันนี้ภารกิจก็ คงจะไม่รู้เรื่องนะครับก็ เดี๋ยวจอดรับโทรศัพท์แล้วก็ จะไป ปฏิบัติหน้าที่กันก่อนเนาะ โอเค let's go ขอทุกท่านมีความสุขครับ ยังไงก็ รักษาสุขภาพนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสวัสดีครับ